สวัสดีครับพี่น้องพบกับเฮาเลาะเล่นกินข้าวผมมาตรฐานเอเลสินนะครับผมอารับยินดีต้อนรับสู่ฤดูกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็มีออเดอร์เข้ามานะครับหกโลนะครับผมหกหุ่นนะครับผมกราบขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นจะเอาไปจุดฉลองเสพงานนะครับผมในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมขอให้โชคให้หมานเด้อครับผมนะครับ อ่ะนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่จะสั่งตะไลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหกหุ่นหนึ่งนิ้วหัวระเบิดไทเทเนียมนะครับผมขอด่วนๆแหน่จังหน่อยนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าบ่เกินวันจันทร์นะครับ วันจันทร์กะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วครับผมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหอดมือ เอฟ ซี นะครับขอเวลาส่งประมาณสามมื้อนะครับผมถ้าเลยหันบ่มั่นใจว่าจะหอดบ่นะครับผมกะจังไดกะจังทักเข้ามานะครับผมถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะไป test หูก่อนครับก่อนเดินทางนะครับลมแห้งๆครับช่วงนี้ไปครับผมบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องไปชมการ test เลยครับผมสู่ลมได้บ่ <laughs> ลมวันผ้าอยู่ครับวาวก็จนบ่กล้าปล่อยนะครับผมนี่ครับเป็นหกหุ่นได้เนี่ยหัวระเบิดนะครับผมเทียบน้องหอยอัดไว้ประมาณสิบกว่าโลนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ไปแล้วหกโลนะครับผมอ่ะมืออื่นเคลียร์งานให้จบเลยนะครับหกโลที่สั่งเข้ามานะครับผมหนาวแห้งบ่ลูกพี่ฮะ
หนาว
อยากปากแตกอยู่บ่ลมหนาวมา
<laughs>
ฮะ
โอ้ยว่าแห้งเลยสิ
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาตอนนี้อุบลราชธานีอำเภอโพไซนะครับพี่น้องลมหนาวเยือนเข้ามาแบบโอ้วันพายุแล้วครับช่วงนี้นะครับผมคุณครับเบิ่งใบกล้วยรอเล่นกินบ่ลมแห้งนะครับว่าวกับบ่ได้ปล่อยนะครับผมมันแห้งเกินนะครับพี่น้องเล่นม่วนๆนะครับสนูไหลนะครับผมว่าวขันบ่เป็นการล้านก็เอาบ่อยู่นะครับถ้าลมเป็นก้อนปานนี้นะครับผมเอาครับสนใจตะไลจุดปีใหม่ครับผมทักแชทเข้ามาทางเพจเราเลยนะครับผมหรือโทรติดต่อนะครับศูนย์หกหนึ่งหกเก้าศูนย์สามเก้าเก้าสามนะครับพี่น้องพร้อมบริการ รับใช้ทุกระดับประทับใจเทพน้องหอย มาตรฐานไปครับผม